แม่มาแม่ก็พอมาเบิ่งไอ้แล้วตุ้ยบอก ไหนคะคุณแม่ คุณแม่กับคุณพ่อสวัสดีค่ะอันนี้คุณพ่อกับคุณแม่พี่จูนหรือว่าพี่เต๋านะคะ
สวัสดีครับ
อันลูกคนมาอยู่น้ำคอย <laughs> นะคะก็สวัสดีทุกท่านก็แล้วกันค่ะแอนอรดีค่ะ
ครับ
เอา คุณชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับผมเด็กชายผู้กันปุริสายครับ
ซื้อในวงการนี่ไหม
พระเอกหมอลำหำหมอยบอยศิริชัยครับ
อันอื่นก็ได้ อันอื่นก็ได้
ย่านคนบ่จือ
โอ้ยเขาหูจัก
นางเอกสาวเท่าแขนแอนอรดีค่ะ อหย่างหมอ
ยังสับแขน
มี
นางเอกสาวมักผู้บ่าวของทอยแขนแอนอรดี
ที่เขาแต่โผเจ้าของนะ
2-0แล้วมือนี้สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตะวันแดงสาดแสงทองจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้เป็นหน้าที่ของคอนเสิร์ต AB นะคะก็คือแอนอรดีแล้วก็พี่บอยศิริชัยรวมไปถึงทีมงานครูก๊อฟแล้วก็น้องๆจากอรดีแบนด์ด้วยนะคะ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของแอนนะพี่บอยแต่ว่าพี่บอยคือเคยมาหลายครั้งแล้วเนาะ
ครับ เคยมาแล้วตอนนั้นมาในรูปแบบของมินิคอนเสิร์ตหมอลำใจเกินร้อยนะครับมาโชว์เดี่ยวแต่วันนี้มากับแฟนนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ผม
ผมอยาก
2 ปีที่แล้ว
2 ปีที่แล้ว
ตะวันแดงอัปเดตใหม่ที่นี่ เราได้เคยมานะครับแต่วันนี้
ผมอยากจะฝากพี่บอยนิดเดียว
ครับ
มันเป็นครั้งแรกของน้องแอนเบาๆหน่อย มันเป็นครั้งแรกของน้องแอน
เรื่องอะไรเบาๆ
เบาๆหมายถึงว่าเล่นเพลงอย่าหนักมาก
อ๋อโอเค
ทำไมเราไม่คิดไปทางเดียวกันสักที
ไม่ได้คิดคือเจ้ารอก
ขอบพระคุณในการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะฮะวัน
ใช่ค่ะวันนี้ได้ข่าวว่าแบบโต๊ะเต็มมาก